ใช้ได้ค่ะ
เที่ยงนี้ทานอะไรกันดีคะ พอดีน้ำฝนเปิดตู้เย็นเจอแครอทบรอกโคลีแล้วก็เนื้อเทียม ก็เลยเกิดเมนูนี้ขึ้นมาค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้ำฝนก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัว มาทำราดหน้าเนื้อเทียมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเตรียมผักกันก่อนเลยเนาะ เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปหั่นผักกันค่ะ แครอทนี้เรามาทำให้เป็นดอกๆสักหน่อยนะคะ เพิ่มความสวยงามค่ะ เตรียมกระเทียมสับสัก สามสี่ กีบนะคะ คลุกเคล้าเส้นใหญ่กับซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็เอาเส้นไปผัดกับน้ำมันให้สุก พักเส้นไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดผักแล้วก็เนื้อเทียมกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ยังไม่ทราบว่าเนื้อเทียมคืออะไร เนื้อเทียมหรือ plant-based beef คือเนื้อที่ทำมาจากพืชนะคะ แต่รสชาติและรูปลักษณะภายนอกนี้จะเหมือนเนื้อเลยค่ะ เจียวกระเทียมจนเหลืองแล้วก็ใส่เนื้อเทียมลงไปเลยค่ะ ตามด้วยบรอกโคลีแล้วก็แครอทที่เราเตรียมไว้ค่ะ ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ อย่าใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวมันเค็ม ถ้ามันไม่นัวเราค่อยเติมเอาทีหลังค่ะ พอผักเริ่มเฉาๆเราก็ตักไปพักไว้ก่อนค่ะ ไม่ต้องให้ผักสุกมากนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำน้ำราดหน้ากันเลยค่ะ วันนี้มักง่ายนะคะ ใช้ chicken broth ค่ะ ก็คือซุปไก่ที่เขาทำสำเร็จไว้แล้วอะค่ะ เราก็เทลงไปในกระทะโดยที่ไม่ต้องล้างกระทะละค่ะ ให้น้ำซุปมันล้างกระทะให้เป็นในตัวเลย พอน้ำซุปเริ่มเดือดก็ละลายแป้งข้าวโพดเพื่อที่จะใส่ลงไปให้น้ำราดหน้าของเรามันเหนียวค่ะ พอน้ำราดหน้าเหนียวได้ที่แล้วก็ใส่ผักแล้วก็เนื้อเทียมที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเรามาตักราดหน้ากันเลยค่ะ ที่บอกว่าตอนที่ผัดผักให้แค่ให้ผักเฉาๆนะคะ เพราะว่าเราเอามาลงในน้ำซุปแล้วเนี่ยผักมันก็จะสุกพอดีเลยค่ะ ไม่เละมากเกินไปนะคะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน มื้อเที่ยงค่ะวันนี้บอกเลยว่าหิวมาก เตรียมพริกป่นน้ำตาลแล้วก็มะนาวเผื่อได้ปรุงเพิ่มค่ะ
มาค่ะเพื่อนๆพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันค่ะ เมื่อกี้นี่แอบชิมไปนิดนึงค่ะมันนัวแล้วค่ะไม่ต้องใส่น้ำปลาแต่ว่าเราจะใส่พริกป่นแล้วก็ใส่บีบมะนาวนิดนึงเนาะ อืมใหญ่ ใช้ได้ค่ะ เนื้อนี่ก็ คล้ายๆเนื้อจริงเลยค่ะ โอ้ยอิ่มแล้วค่ะ รอดตายแล้วค่ะวันนี้ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาดูกันค่ะว่าน้ำฝนจะเอาเมนูอะไรมาฝากเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ